สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับไปทำการต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับผมวันนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับเที่ยงครึ่งไปถึงก็น่าจะประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ต่อใบอนุญาตก็ประมาณบ่ายสองครับเพราะว่าผมจองคิวไว้บ่ายสองนะครับผมนะก็เจ็ดสิบกิโลก็น่าจะขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะไม่ต้องขับเร็วก็ถือว่าเร็วมากแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคนจะมีวิธีการขั้นตอนการต่อหรือว่าจะไปตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนะเผื่อว่ามันจะถ่ายได้ถ้าถ่ายได้ผมจะถ่ายให้ดูถ้าถ่ายไม่ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นรูปเป็นภาพ แล้วก็มาอธิบายในคลิปวิดีโอนี้ให้ดูนะครับทุกคนนะโอเคนะทุกคนยังไงผมขอตัวขับรถก่อนนะครับผมนะแล้วถ้าถึงแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ มาอธิบายอีกทีนะครับผมโอเคไปต่อเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงสำนักงานขนส่งนะครับผมขับรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็มี ร้านขายกับคงกับข้าวร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับนัดผมก็ประมาณบ่ายสองนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในดีกว่าครับไปยื่นเอกสารรอนะครับเดี๋ยวนั่งพักสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าเอาเอกสารมาครบหรือเปล่านะ มีแค่ใบรับรองแพทย์นะ ได้ใบรับรองแพทย์มาอย่างเดียวนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ งานทะเบียนรถงานใบอนุญาตขับรถตรงไป น่าจะติดต่อข้างในนะครับ ใช้ใบรับรองแพทย์ใบรับรองแพทย์ก็เตรียมมา เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า อันนี้นะครับผมเดินขึ้นมาชั้นที่สองนะครับมากับน้องคนเสื้อแดงครับผมนะผมมาทำพร้อมกันแล้วก็จะไปตรวจวัดสายตาคือแบบว่าดูไฟแดงไฟเขียวแล้วก็เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอะไรตรงที่นี่ครับ พี่สองคนเดินออกมาเขาทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมกับน้องคนเสื้อแดงจะเข้าไปในห้องนี้ครับผม ตอนนี้นะครับน้องคนเสื้อแดงก็ทำก่อนนะครับผมนะก็คือไปตรวจวัดสายตาดึงแท่งสีขาวๆอยู่ในตู้สีดำเห็นไหมครับก็ดึงให้มันตรงกันนะครับเขาจะทำทีแรกเขาจะทำให้มันไม่ตรงกันนะครับให้เราเนี่ยดึงเชือกตรงที่พี่เสื้อม่วงๆอ่ะ ยื่นให้เราให้เราดึงพยายามดึงหลักแท่งสีขาวๆอ่ะให้มันตรงกันเผื่อว่าสายตาเราจะเอียงหรือไม่สายตาเราจะเสมอกันหรือไม่นะครับผมนะก็คือน้องคนนี้ทำก่อนแล้วผมก็เดินไปทำต่อจากน้องคนนี้นะครับผมก็ผ่านทั้งสองคนนะครับสายตาปกติก็คือผ่านลงไปทำใบขับขี่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะลงมาชั้นหนึ่งนะครับมาที่งานใบอนุญาตขับรถนะครับเอา ใบเอกสารที่ข้างบนอ่ะเซ็นให้ลงมาแล้วก็มาจ่ายตังค์นะครับผมนะเอาเอกสารมายื่นปุ๊บเขาก็จะให้เรานั่งรออยู่ตามคิวนะครับผมแล้วเขาก็จะเรียกชื่อเราไปจ่ายตังค์ทีละคนนะครับผมนะในการต่อใบอนุญาตขับรถ ส่วนบุคคลเนี่ยผมได้จ่ายไปห้าร้อยห้าบาทนะครับผมก็เขาก็จะเรียกชื่อเราไปเราก็จะลุกขึ้นแล้วก็ไปเซ็นเอกสารที่เขาบอกให้เซ็นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ที่เขา กากบาทให้หรือว่าวงกลมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ที่เราจะเจอนะครับ ก็เซ็นชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยื่นเอกสารคืนนะครับผมแล้วก็ จ่ายตังไปห้าร้อยห้าบาทเขาก็จะเอาเอกสารให้เราไปทำการ ถ่ายบัตร ใบอนุญาตขับรถได้เลยนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมอ่ามันไม่มีอะไรคือเรามานั่งรอแล้วก็รอจ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ เอาใบบัตรประชาชนของเราคืนมานะครับรอไปถ่ายบัตรเราเซ็นเอกสารเสร็จแล้วก็นั่งรอคิวอีกสักพัก นะครับผมนะแล้วแล้วเราก็จะได้ไปทำการถ่ายใบอนุญาตขับรถของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม พอทำการจ่ายเงินเสร็จจ่ายอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะค่าทำนงค่าธรรมเนียมห้าร้อยห้าบาทเสร็จ นี่ก็คือเป็นงาน ทดสอบเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขาเขียนไว้ถ่ายรูปเห็นไหมป้ายสีขาวถ่ายรูปก็คือเราก็จะมานั่งรอนะครับเราเราจ่ายตังค์แล้วเราก็จะนั่งรอเขาก็จะเรียกชื่อเราเข้าไปถ่ายรูปทำใบอนุญาตขับรถของเรานะครับก็เข้าไปทีละคนนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็ออกมานั่งรออีกนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็ออกมานั่งรออีกแล้วเขาก็จะเรียกชื่อเราให้เข้าไปเอาบัตร หรือว่าใบอนุญาตขับรถของเรานะครับผมนะใครทำจังหวัดไหนใบ อนุญาตขับรถเราก็จะเป็นรูปของจังหวัดนั้นๆยกตัวอย่างเช่นของผมจังหวัดหนองคายก็จะเป็นรูป สะพานไทยลาวอย่างนี้นะครับก็คือไปต่ออยู่ไหนก็จะเป็นรูปของประจำจังหวัดนั้นๆนะครับก็คือไม่ต้องซีเรียสว่าไปถ่ายที่จังหวัดไหนก็จะเป็นจังหวัดนั้นนะครับได้จังหวัดตัวเองนะครับผมนะ ผมคนจังหวัดหนองคายก็ยังได้เป็นรูปสะพานไทยลาวเหมือนเดิมนะครับก็รู้สึกว่าปลื้มใจดีใจมากนะครับที่ได้เป็นแบบใบ อนุญาตของจังหวัดหนองคายนะครับผมก็โอเคก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับการต่อใบขับขี่ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้อะไรเลยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้
<coughs> ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การต่อใบอนุญาตขับรถนะครับ ก็ได้ทดสอบสายตาได้ เอ่อ ทดสอบสายตานะครับ ว่ามันเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีครับ ได้เรียบร้อยครับใบอนุญาตขับรถครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคขึ้นรถกันครับ
โอเคครับทุกคนใบอนุญาตนะครับเดี๋ยวผมปิด <coughs> เลขนี้ผมไว้ก่อนโอเคครับได้มาแล้วเรียบร้อยครับใบอนุญาตขับรถผมนะครับ ก็ผมจองคิวได้บ่ายสองใช่ไหมพอทีนี้มาถึงบ่ายโมงผมก็บ่ายโมงนิดๆใช่ไหมผมก็ไปนั่งกินข้าวแป๊บนึงก็บ่ายโมงครึ่งผมก็ขึ้นไปนะครับไปลงทะเบียนเลยให้เรียบร้อยนะครับไปยื่นเอกสารเอกสารก็มีใบรับรองแพทย์อย่างเดียวกับบัตรประชาชนกับใบอนุญาตขับรถเก่าของเราเอาไปยื่นนะครับผม ก็ มาถึงก่อนนะครับบ่ายโมงครึ่งเขาก็ต่อให้เลยนะคนไม่เยอะ สาขาไหนที่คนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับผมนะก็ มีขึ้นไป สมมติลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเอาใบรับรองแพทย์ บัตรประชาชน แล้วก็ใบอนุญาตอนุญาตขับรถคันเก่าเอออันเก่าใบเก่าเราแล้วก็ใบอบรมไอ้ที่เราแคปหน้าจอไว้นะ ใบอบรมผมเรียกว่าใบอบรมดีกว่านะเรียกง่ายดี นะครับแล้วก็ วันจองแล้วก็โชว์ให้เขาดูวันจองจองวันไหนแล้วก็อบรมแล้วเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะให้ ขึ้นไปชั้นสองนะครับผมอยู่ตรงนี้มีสองสามชั้นขึ้นไปชั้นสองชั้นสองก็จะเป็นงานใบอนุญาตขับรถใช่ไหมทีนี้เขาก็จะให้ไปวัดตรวจสอบสายตาเขาก็จะกดสีให้เราดูว่ามันเป็นสีอะไรสีอะไรสีอะไรมันเป็นสามไฟเหมือนไฟแดงนะครับไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองไฟนั่นแหละเขาก็จะให้เราดูว่ามันคือไฟอะไร ทีนี้เขาก็จะให้ไปนั่ง นั่งอะไรนะ นั่งเหยียบคันเร่งอ่ะเหยียบคันเร่งรถปุ๊บพอมันพอมันเป็นไฟแดงให้เหยียบเบรกให้ทันอ่ะแล้วก็ไปดึงหลักให้มันให้มันตรงกันมันมีเสาสองแท่งไปดึงให้มันให้มันตรงกันนะครับผมอย่างที่ ท่านผู้ชมทุกคนได้ได้ชมมานั่นแหละและและผมอธิบายไปนั่นแหละครับ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับผมนะก็ง่ายมากเลยครับมามาเร็วก็ได้ทำเร็วนะครับผมเราจองบ่ายสองเขาก็ถามกันนะครับว่า เออเขาจองบ่ายสองบ่ายโมงครึ่งจะรับเลยไหมเขาบอกว่ารับเลยรับเลยผมก็ได้ทำเลยก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าคนมันน้อยนะครับผมนะ ก็เสียค่าธรรมเนียมไปห้าร้อยห้าบาทนะผมต่อห้าปีหกปีห้าร้อยห้าบาทนะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ห้าปีสิไม่ใช่หกปีห้าปีหมดปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการต่อเอาใบอนุญาตขับรถเดี๋ยวผมก็จะต้องขอตัวขับรถกลับบ้านแล้วนะครับผมกลับที่พักแล้ว นะครับก็ บ่ายสองโมงสิบก็น่าจะถึงบ่ายสามนี่แหละครับขับรถนานชั่วโมงนึงเพราะ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการต่อใบอนุญาตขับรถก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดเพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่ไม่สะดวกให้ได้ถ่ายไม่ไม่ได้สะดวกให้ถ่ายนะผมก็ ตั้งกล้องแอบๆถ่ายหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเจ้าหน้าที่เขาว่าเอาแต่แต่ไม่รู้ว่าเขาว่าหรือไม่นะครับผมนะแต่ก็ผมก็ถ่ายมาได้แค่นี้เป็นรูปภาพบ้างเป็น วิดีโอสั้นๆบ้างอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ